อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้พาท่านมาเที่ยวตลาดนัดพระเครื่องวัดแจ้งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะ ก็ เป็นตลาดนัดพระเครื่องใจกลางเมืองอุบลราชธานีนะครับ เปิดทุกวัน วันนัดใหญ่คือวันเสาร์นี้นะครับ ที่ผมพาเข้ามานี่นะครับ แต่นัดนี้จะเงียบหน่อยนะครับนะ ตลาดเปิดตั้งแต่ตีห้าแต่ไปวายก็ประมาณบ่ายสองโมง แต่ก็มีทั้งวันนะครับนะสำหรับวันนี้ผมไปจนในช่วงสิบโมงครึ่งนะครับนะ ก็ประชาชนก็ไม่ค่อยแออัดนะครับนะ ดูนะครับนะ ไม่ค่อยมาใช้บริการเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็มีงานประกวดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ ก็เลยสมาชิกก็น้อยลงนะครับนี่พอดีเข้ามาเจอร้านเครื่องรางนะครับนะปลัดขิก <laughs> โอ้สวยงามนะครับนะ ไม้ขนุนขนาดใหญ่เลยนะครับนะ ก็สวยงามครับนะถือว่า คนที่ชอบเครื่องรางนะครับ ร้านค้านะครับนะอืมนี่ครับจานเต็มตัวเลยครับนะปลัดคิงคิก ลิงเกาะ ลิงเกาะปลัดขิกนะครับตัวใหญ่นะครับนะ หลังจากนั้นผมพาท่านมาดูพระอุโบสถโบราณนะครับนะ ทางอีสานจะเรียกว่าสิมนะนะ เป็นสิมเก่านะครับนะ เป็นอุโบสถหลังแรกของวัดแจ้งนะครับนะ อายุเกือบจะสองร้อยปีนะครับนะ ก็สร้างเป็นปูนผสมไม้นะครับนะ ด้านบนจะเป็นกระเบื้องขอนะครับนะชาวบ้านจะเรียกกระเบื้องขอไม่ใช่สมัยเก่าจะวางเกาะนะครับนะและส่วนหน้าต่างเสาพวกนี้จะเป็นไม้นะครับ ผสมไม้หน้าบันพวกนี้นะครับนี่ให้ดูหลายๆด้านนะครับนะอันนี้เป็นด้านข้างนะครับเนี่ยด้านจะเป็นด้านหน้าแล้วนะครับนะบันไดลงมาเนี่ยจะเป็นรูปตะเข้นะครับนะจระเข้สองตัวนะครับนะอ่าเนี่ยมองเห็นหน้าบันเลยนะครับนะหน้าบันจะเป็นช้างเอราวัณนะครับนะตัวบนนะครับนะช้างเอราวัณก็เป็นศิลปะของฝั่งลาวเขานะครับนะเขาเรียกว่าเป็นศิลปะแบบลาวๆนะจังหวัดอุบลเนี่ยนะครับนะก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่านสวัสดีครับ